ก็สวัสดีครับก็ คลิปนี้ก็จะมารีวิวเว็บที่เปิดตัวมา ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับผมนะ ก็แอปนี้ก็มีชื่อว่า iPanel Online เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการสมัครแบบละเอียดเลยนะครับผม หากท่านใดยังไม่ได้สมัครก็ คลิกลิงก์ด้านล่างแล้วก็ ไปสมัครได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูใน ที่สมัครกันเลยนะครับผมนะ ก็เมื่อเรากดลิงก์ ใต้คลิปมาเรียบร้อยก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนแรกเขาจะให้เราใส่ชื่อจริงชื่อเล่น Gmail แล้วก็ Gmail ซ้ำของเรานะครับแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็รหัสผ่านซ้ำ แล้วก็เขาจะให้เราแนะนำมา เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับ เขาจะให้นำตัวนี้นะครับผม มาใส่ตรงนี้นะครับข้อความตรงนี้ ข้อความ3จุดแดงๆนี้ครับผม3นี่ครับมาจากช่องสี่เหลี่ยมด้านเล็ก เดี๋ยวอาจจะไม่เข้าใจกัน ก็คือนำตัวนี้มาใส่ตรงนี้นะครับผม มาใส่ที่ช่องสี่เหลี่ยมเล็กอันนี้ มีชื่อเล่น ชื่อเล่น ชื่อจริง ชื่อจริงชื่อเล่น Gmail Gmail ซ้ำรหัสผ่านรหัสผ่านซ้ำแล้วก็ นำตัวเลขนี้มาใส่ที่ช่องสี่เหลี่ยมอันเล็กแล้วก็กดติ๊กถูกแล้วก็กดตกลงนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไป เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะ ให้เรารอ Gmail ในแอป Gmail ของเรานะครับผม ก็ รอ Gmail ไปต้องใส่ Gmail ที่ ใช้อยู่นะครับผมนะ แล้วก็ใส่ข้อมูลที่เป็นจริง เมื่อ Gmail ตรงมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ดูนะครับผมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ให้กดลิงก์ไปเลยนะครับผม กดลิงก์ตรงนี้ไปเลยนะครับผมนะ คลิกไปเลย คลิกไปปั๊บก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ขึ้นประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เราใส่ไปเลยครับผมเพศชาย แต่ฐานะสมรสก็คือโสดอะไรก็ใส่ไปวันเดือนปีเกิดประเทศ จังหวัดเขตปกครองพิเศษก็ใส่ไปเมืองที่ท่านอาศัยอยู่ก็ใส่ไปที่อยู่ปัจจุบันรหัสไปรษณีย์ก็ใส่ไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยืนยันก็เหมือนเดิมนะครับผม ให้นำตัวนี้มาใส่ที่ช่องสี่เหลี่ยม นะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยัน จากนั้นก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับขึ้นประมาณนี้เลย ก็ให้เรากดตามที่เรา เป็นจริงเลยนะครับผม กดที่เรา ข้อมูลจริงทั้งหมดนะครับ จบอะไรการศึกษาอะไรอาชีพ ที่ทำงานอะไรก็คลิกไปเลยนะครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมนะครับผม กด นำข้อความที่อยู่ด้าน ขวามือมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็กดยืนยันไป แล้วก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับผม ก็ให้กดที่คำว่า เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยว ขอโทษด้วยนะครับผมเดี๋ยว ก็จะประมาณนี้นะครับก็กดตรงนี้ปุ๊บกดตรงนี้นะครับผม กดไปเลย เดี๋ยวไปดูในแอปของผมดีกว่านะครับผมในเว็บเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก็ หน้าตาเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็กดที่กากบาทได้เลยนะครับ หากท่านใดที่ยังไม่ได้ล็อกอินก็มาล็อกอินตรงนี้ซะด้วยนะครับผม ก็จะขึ้นว่าล็อกอินอยู่ ให้เราล็อกอินใส่ Gmail ที่สมัครแล้วก็รหัสผ่านที่สมัครเมื่อกี้เลยนะครับ ให้นำมาใส่ของผมก็ใส่แล้วนะผมมีอยู่132คะแนนนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ไปดูแบบสอบถามมันก่อนนะครับด้านบนตรงนี้กดไปเลย ผมทำในมือถือนะครับผมนะ ก็จะมีแบบสอบถามอยู่นะครับผม ให้ทุกคนมาตามคนนะครับผมของผม ก็ทำอยู่นะครับ วันลาเริ่มและวันสิ้นสุดนะครับผมก็จะประมาณนี้ แบบสอบถามละ300คะแนน100คะแนน100กว่าคะแนนนะครับ ก็ไม่ยากครับผมแอปนี้ ไม่ยากผมนะ ก็มาดูการแลกเปลี่ยนกันก่อนนะครับผม การแลกเปลี่ยนก็คลิกไปนะครับ การแลกเปลี่ยน ดูสักครู่หนึ่งนะครับผม ก็แอปนี้ก็เว็บนี้ก็ถอนเข้า PayPal นะครับผม เว็บนี้ถอนเข้า PayPal นะครับผมทุกคนสามารถทำได้ นะครับผมนะ รหัสผ่านก็จะไม่ดีนะครับผม ก็หน้าตาของการแลกเปลี่ยนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็500 บาทก็ 2,500 คะแนนค่าคอมมิชชั่น0คะแนนนะครับผม เดี๋ยวผมลองเลข500ดู500 บาท 2,500 คะแนนนะครับคลิกไป ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับคำขอ แลกเงิน 2,000 คะแนนค่าคอมไม่มีนะครับให้ติ๊กที่คำว่า ชำระเงินออนไลน์นะครับผมติ๊กไปก่อน ติ๊กไปปั๊บแล้วก็เลือก PayPal เขาจะให้เราใส่ Gmail PayPal ชื่อ PayPal ชื่อของเราชื่อจริงของเราที่สมัคร PayPal ครับผม เราสมัคร PayPal ด้วยชื่ออะไรก็ใส่ชื่อเนี่ยอันนั้นไปเลยนะครับ แล้วก็รับเลขไดนามิกก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับผมที่ใช้อยู่ณตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็นำเลขที่ ได้มาจาก SMS มากรอกที่ตรงนี้ แล้วก็กดที่คำว่า คำร้องขอเลขเงินนะครับผม แต่ของผมก็เลขไม่ได้เพราะว่าแต้มไม่ถึงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม กดลิงก์เสร็จก็สมัครให้เรียบร้อย ทำแบบสอบถามก่อนครั้งแรกนะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้ก็ให้ทำแบบสอบถามสักแบบสอบถามก่อน นะครับผม พอมาดูวิธีแนะนำเพื่อนนะครับคลิกไปนะครับ ที่แนะนำเพื่อน รอสักครู่นะครับ ก็ ผมใช้มือถือในการเล่นนะครับผม ก็ ลิงก์เชิญเพื่อนก็จะเป็นนะครับผม ก็ปนไปนะครับผมนะละเอียดผมสอนแบบละเอียด หากท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เมนูอื่นก็ไม่ค่อยใช้งานอะไรนะครับผมนะ ถ้าใครอยากทำแบบสอบถามก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แนะนำเพื่อนก็จะขึ้นอยู่แนะนำเพื่อน แลกเงินก็แลกตรงนี้ อันอื่นก็ไม่สำคัญอะไรมากมายนะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ได้ อย่าลืมนะครับผมนะติดตามเพจด้วยนะครับผมนะ ขอบคุณครับ